โอ้ ที่แปดสั่งเราว่ารู้
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้าน บ้านยิมถ้วยลุงพุทธ ป่าเป้งนะครับ ก็เป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้านเค้กแล้วก็ด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นลำธารจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเค้กอร่อยนะครับ เห็นเขาว่ากันมาอย่างนั้น แล้วก็ข้างหลังวิวสวยมากหรือเรามาตามกันดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็มากินร้านดังนะ แต่จำไม่ได้ร้านอะไรก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน แต่ว่า เป้ง
เป็นพุด
เป้งพุดพุดพุดเป้งพุดเออนั่นแหละนั่นแหละนี่นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็นขนมนะอุ้ยแต่ชอบอ่ะอะไรมะนาวมะนาวทุกอย่างนั่นแหละ เดี๋ยวยังไงก็มาติดตามแล้วกันยังไงก็ฝากช่องด้วยนะ ช่องเอกกี้นะครับ แล้วก็ตะลุยพากินเที่ยวนะครับ วันนี้ก็พามากินพามาเที่ยวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ โอเคป่ะ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาร้านดังนะครับ ร้านเนี้ยร้านเนี้ยลุงพุทธป้าเป้งอะไรเนี่ยแหละ <laughs> แล้วบังเอิญเนี่ยวันนี้มาเจอขนมร้านนี้อร่อยมากเลยมั้งดูดิดูสีสันดินี่น่ากินน่ากิน เดี๋ยวจะมาเมาส์ว่าหล่อยไม่หล่อยนะ โอเคนะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ รายการนะครับของ YouTube นะครับ ช่องเอกกี้นะครับตะลุยพากินเที่ยวนะครับ เดี๋ยวมากินมาเที่ยวกันต่อบ๊ายบาย
คือประเด็นคือเราจะได้ออเดอร์เยอะขึ้นไหม เราตู้เราให้เท่าไหร่
เป็นลูกอ๋อ
เฮ้ยอย่างนี้